สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ SWEETY TOWN เซิร์ฟ mod ไทยเห็นกันยกเซิร์ฟ mod โคตรเยอะเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือด้วยนะ วิธีเล่นก็คือเข้าไปสมัครตัวละครในเกมสร้างเสร็จนะ เราก็ไปแจ้งข้อมูลตัวละครกับแอดมินที่ Discord ได้เลยนะ เพื่อที่จะขอ whitelist ฟรีนะครับ และก่อนที่เราจะไปแนะนำเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถ mod ในเซิร์ฟนี้กันก่อนนะครับ นี่มีขนาดนี้เลยนะครับ โคตรเยอะนะ โอ้โหคุณบ้าช่วย แล้วก็รถพวกนี้นะครับเราไม่ต้องลงเองนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟเห็นกันทั้งเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใช้ mod ของเซิร์ฟเนาะนี่เลยครับคันแรกเป็นรถส่งพิซซ่านะครับนี่มีถังแก๊สให้ด้วยนะครับ ส่วนคันที่2นะนี่ทุกคนน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นแค่จักรยานธรรมดานะครับนี่แต่มันไม่ธรรมดานะมันเท่ขนาดนี้เลยนะขับได้จริงด้วยโคตรเฟี้ยวนะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับ แต่ละคันนะมันเยอะจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง ให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะว่ามันเยอะขนาดไหนนี่ อันนี้เป็นรถ mod นะครับรถตำรวจดูดิ รถตำรวจคันนี้โคตรเท่นะครับ แล้วก็เปิดรับสมัครตำรวจด้วยนะ ลองไปติดต่อดูนะครับที่ Discord นะ นี่เลย ยังไม่หมดนะ <laughs> ขนาดลีมูซีนยังลง mod นะเซิร์ฟนี้ โอ้โห มันเยอะจัด นี่เลย โอ้โห ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ละคัน มันอาจจะเร็วไปใช่ไหม ขอวิ่งแล้วกันนะ วิ่งให้ดู นี่แต่ละคันครับ GTR โคตรเท่ Supra ก็มานะตัวนี้ โอ้ยโคตรสวยด้วยดิ มันโหลดต่ำนะ โอ้โห โคตรเท่ ถ้าผม พูดรถผิดนี่ขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้โหเด็กๆโคตรเฟี้ยว นี่ อย่างเยอะครับต้องวิ่งเร็วนะ ถึงจะหมด นี่ เอาจักรยานไปไหนอ๋อเราขับไป <laughs> มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่รถนี่มันสวยตรงด้านหลังนี่แหละนะ นี่เหมือนกับบั้นท้ายของผู้หญิงว่าไปนั่นนะครับ <laughs> นี่เลย โอ้โหแต่ละคันเฮ้ยคันนี้สวยว่ะโอ้โหคันนี้อะไรเนี่ยนิสสันอ๋อนี่ไงนิสสัน GTR นะครับ ตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โหดูดิโคตรน่าเล่นเลยนะครับลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีนะแค่เข้าไปกรอก whitelist ที่ Discord นะ เดี๋ยวแอดมินจะ add whitelist ให้นะครับ เล่นง่ายๆเลยเล่นฟรีด้วยทั้ง PC กับมือถือด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ต้องลง mod นะ เพราะว่ามี mod ในเซิร์ฟให้อยู่แล้วนะครับ นี่ skin สวยๆของผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะ และผู้เล่นใหม่นะ จะได้รับตังค์ 25,000 เงินเขียว แล้วก็ได้บัตรนางฟ้าด้วยนะครับ บัตรนางฟ้านี้เอาไว้กันพวกที่จะขโมยของในตัวของเราเนาะนี่ แต่ว่าโดนตุ๋ยได้อยู่นะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ตอนที่เข้ามาในครั้งแรกว่าไปนั่นนะครับ ไม่ต้องระวังอะไรหรอกนะ <laughs> ให้วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ กด ALT เพื่อที่จะซื้อของนะครับ แนะนำให้ซื้อบัตรทำงานตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็มีมือถือนะครับ และแอดมินแจก 25,000 ใช่ไหมเราซื้อตัวนี้ได้เลยนะเฮ้ยซื้อ skin ฮิปโปตัวนี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็เด็กใหม่นะครับแจกรถคันนี้คนละ1คันนะครับ นี่ตรงนี้แอดมินนะ ตอนนี้เป็นเหมือนเซิร์ฟ beta อยู่นะครับ ก็ไม่มีสีเนาะแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นบนมือถือตอนนี้นะไอ้รถเมื่อกี้นะมันมีสีแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะแก้ให้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นแนวแบบอัปเดตได้เรื่อยๆนะนี่ก็สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีสีในอนาคตนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ นี่ฟังเสียงรถกันก่อนแล้วกันนะ รถผู้เล่นใหม่นะเนี่ย นี่อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ MTA นะครับเซิร์ฟ GTA SAN นะว้าวดูดิ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเมื่อกี้เหมือนได้ตังค์ด้วยเหรอ <laughs> drift เฉยๆก็ได้ตังค์เลยครับเนี่ยนี่ดูดิโคตรเฟี้ยวเลยนะครับรถคันนี้แจกให้กับทุกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะเดี๋ยวจะมีสีให้นะครับนี่เลยอันนี้เป็น skin ของเพื่อนเรานะครับโอ้โหดูดิโคตรเท่และ skin ในเซิร์ฟนี้ก็เป็น mod ทั้งหมดนะครับไม่ต้องลงนะเซิร์ฟลงให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามี skin อะไรบ้างนะครับมีมากกว่า 20-30 เลยนะครับอัปเดตเรื่อยๆด้วยนะครับเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าโคตรเท่นี่ดูดิโคตรเฟี้ยว มี skin คุณหมอนะเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นหมอนะนี่มีไอ้หนุ่มคนรวยด้วยนะ <laughs> ไอ้หนุ่มหัวขาวคนรวยโอ้ยแล้วก็มีสาวสุดเซอร์ครับหูแมวก็มาและอันนี้เป็น skin ผู้เล่นใหม่เลยนะโอ้โหโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีไอ้หนุ่มคนนี้ด้วยนะไอ้หนุ่มเสื้อกล้ามแล้วก็มีหนุ่มซีโร่ด้วยครับเสื้อดำโอ้โหเท่อันนี้มี หนุ่มเสื้ออนิเมะด้วยนะ <laughs> เท่ดีนะ และต่อไปครับสลับสายตกปลาต้องไปตกปลาบนท้องฟ้านะครับโคตรเฟี้ยวเลยเซิร์ฟนี้ไปฟรีด้วยนะถ้าเราจะมาที่เกาะลอยฟ้าตรงนี้นะครับนี่ขั้นแรกนะแล้วก็มาซื้อเหยื่อกับเบ็ดก่อนนะไอ้เบ็ดนี่ซื้อทีเดียวนะครับนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยดูก่อนราคา 2,000 เงินเขียวเท่านั้นนะครับแจกมา 25,000 แล้วเนาะมีตังค์ซื้อสบายเลยนะครับแล้วเราก็เดินระวังนิดนึงนะมาตรงนี้นะแล้วก็กด N ได้เลยนะในการตกปลานี่เลยเซิร์ฟนี้ง่ายมากกด N ตกปลาได้ทันทีเลยครับไม่ต้องกดใช้อะไรทั้งนั้นนะกด N เท่านั้นแหละนะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งกด N ครับนี่ กด N มันก็จะมีขีดด้านล่างนะแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะและการตกปลานี่ตกปลาได้แบบ 100% เลยนะครับต่อไปครับมาดูงานในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นงานเก็บฟักทองนี่เองครับนี่ให้เขาเก็บหมดแล้วเนี่ยเอ้ยเหลืออันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่มีลูกฟักทองขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะแสดงว่ามันจะค่อยๆโตขึ้นมานะนี่เลยเราต้องหานะคิดว่านะครับนี่เลย <laughs> อ่ะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีไม้ด้วยนี่ไงนี่ไงโอ้ยของใครวะเนี่ยเก็บก่อนแล้วกันนะนี่เดี๋ยวจะมีคนมาแย่งเราเก็บ <laughs> อ่ะนี่ไงได้ฟักทองมาแล้วนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยก็คือในเซิร์ฟนี้เราสามารถที่จะเปิดไมค์ได้นะครับกด B เปิดไมค์แค่นั้นแหละนะต่อไปนะจะเป็นงานในป่ากันบ้างนะก็จะเป็นงานตัดไม้นั่นเองครับนี่เป็นต้นไม้แบบนี้เลยนะครับในเซิร์ฟนี้เขาบอกว่าต้นไม้มันลอยได้นะครับลอยได้ปะเนี่ย <laughs> นี่เป็นมุกนิดนึงนะนี่เดี๋ยวเขาจะแก้นะครับนี่เป็นเซิร์ฟ beta เท่านั้นนะครับอย่าไปคิดมากนี่เลยนี่มี cooldown ด้วยนะนี่เลยมีหมอด้วยครับเป็น skin พวกนี้ไม่ต้องลงนะเพราะว่าเห็นกันยกเซิร์ฟเลยทีเดียวเชียวนี่เซิร์ฟ mod กำลังมาแรงครับช่วงนี้เห็นกันเพียบเลยนี่เซิร์ฟนี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนี่น่าเล่นอยู่นะเพราะว่า skin เขาสวยดีนะนี่โอ้วิ่งมา ว้าดูดิ ถ้าวิ่งโคตรเท่เมื่อกี้โอ้อันนี้มีจักรยานด้วยครับจังหวะนี้นี่จักรยานโอ้โหเด็จักรยานในเซิร์ฟนี้ไม่ต้องลง mod นะโคตรเท่ว้าจักรยานอะไรของมันวะเนี่ยนี่ไง มีจักรยานพิซซ่าว่ะโอ้โหจักรยานตัวนี้มันเท่จังเลยวะนี่จักรยานโอ้โหไม่ต้องลง mod นะทุกคนเอ้ยไม่ต้องลง mod นะทุกคนโอ้โหดูเด็กโคตรเฟี้ยวนี่มีรถบรรทุกด้วยขนาดใหญ่ นี่โอ้โหนี่เขากำลังโชว์ mod กันนะครับเนี่ยเราก็โชว์เขาหน่อย อ่ะนี่เลยครับถ้าใครอยากได้ mod เท่ๆแบบนี้นะลองมาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูนี่ขนาดยังไม่ได้ลง ENB นะครับเนี่ยยังเท่ขนาดนี้เลยและต่อไปเป็นจุดขุดเหมืองแร่กันบ้างนะครับนี่เราก็มาขุดเหมืองแร่กันนะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับถ้าเราเก็บอะไรเมื่อกี้แบบเหมือนมีอะไรแบบๆนะลองรีไปดูอะ <laughs> ทำไมขับรถเร็วจังอ่ะก็คือจุดนี้เป็นจุดขุดเหมืองแร่นะเราสามารถขุดได้100ก้อนเลยนะครับในทีเดียวเนาะอย่างโหดเลยครับเซิร์ฟนี้ไม่ใช่แต่ก็คือเก็บมา100ก้อนถึงจะเต็มกระเป๋านะครับนี่ก็คือเก็บแบบจุกๆนะแล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับกด H ไปที่หลังรถนะต้องเป็นรถเราเท่านั้นนะครับเก็บของได้ด้วยนะและรถสีขาวเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปแก้นะให้มันมีสีนะครับ <laughs> และ ถ้าเรา ไปเก็บหินมาแล้วนะหรือว่าไปขุดแร่มาแล้วนะครับเราต้องมาสกัดด้วยนะครับเปิดดูได้ใน GPS นะในเซิร์ฟนี้พิมพ์ทับ GPS เลยนะครับแบบคลาสสิกเลยนี่แล้วก็เอาหินมา process เป็นแร่อีกทีนึงนะครับนี่เลยแล้วถ้าใครอยากติดต่อแอดมินนะครับมาจุดตรงนี้ได้นะครับนี่มาได้เลยนะเพราะว่ามีจุดติดต่อแอดมินอยู่นะเปิดดูในสถานที่ทั่วไปใน GPS นะพิมพ์ทับ GPS นะมันจะมีจุดติดต่อแอดมินอยู่นะครับและในเซิร์ฟนี้มีบัตรที่เกี่ยวกับแก๊งด้วยนะครับถ้าใครอยากสร้างแก๊งใช้เงินเขียวในการสร้างในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับและบัตรพวกนี้นะครับมันจะแตกต่างกันไปมีเงื่อนไขด้วยนะครับเราไปอ่านได้ใน Discord ได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมี โซนของแก๊งอยู่นะครับมันจะมีหลายแบบนะไอ้พวกการ์ดพวกนี้นะครับวิธีรับมันนะครับเราต้องมีแก๊งก่อนเนาะแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมของแก๊งนะครับอย่างเช่นกิจกรรมชิง AirDrop กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับแก๊งนะครับพอเราเล่นชนะเราก็จะได้บัตรพวกนี้มานะครับบัตรตัวนี้นะครับได้จากสภาเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกฎอันสูงสุดในเซิร์ฟนี้เลยนะครับสำหรับสาย story นะครับลองเข้าไปศึกษาดูใน Discord นะครับส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม